สวัสดีค่ะรู้ก่อนปลอดภัยกับสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะนะคะในคลิปนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกันคาดคะเนลดเสี่ยงอุบัติเหตุได้นะคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะช่วงสถานการณ์ขณะนี้นะคะสถานการณ์โควิดเองก็เบาบางแล้วก็ผ่อนคลายไปแล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะประชาชนเองนะคะก็ได้เดินทางออกต่างจังหวัดเดินทางท่องเที่ยวทำให้มีการขับรถออกต่างจังหวัดแล้วก็ทำให้มีการใช้รถใช้ถนนกันเป็นจำนวนมากนะคะการคาดคะเนนะคะการกะระยะการคาดการณ์ต่างๆเป็นสิ่งสำคัญค่ะรวมถึงสิ่งต่างๆในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นไม่ประมาทนะคะมีสติในการขับรถด้วยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างวันนี้รู้ก่อนปลอดภัยนำมาฝากอีกเช่นเคยซึ่งจะมีอะไรบ้างติดตามกันได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะเมื่อขับรถต้องรู้จักมองไกลนอกจากมองรถคันที่อยู่ข้างหน้าของเราแล้วนะคะควรมองข้ามไปยังรถที่อยู่ข้างหน้าเราอีกหนึ่งคันนะคะเพื่อที่จะสามารถคาดคะเนในการเบรกได้หากมีการเบรกกระทันหันข้อสองควรที่จะมองภาพกว้างเป็นสามร้อยหกสิบองศาผู้ขับควรมองไปข้างหน้าซ้ายขวาหลังและล่างนะคะและมองกระจกทุกๆ ห้าถึงแปด วินาทีสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆรถเพื่อให้สามารถประเมินความเสี่ยงจากทุกทิศทางได้รวมถึงทิ้งระยะห่างจากคันหน้าอย่างน้อย สามถึงสี่ วินาที ข้อสามค่ะสอดสายสายตาตลอดเวลา ไม่มองจุดใดจุดหนึ่งนานเกินไปเพราะจะทำให้เรามองไม่เห็นรถคันอื่นที่จะแทรกเข้ามาได้ข้อสี่ควรที่จะสร้างพื้นที่ว่างให้กับตัวเองหากเป็นไปได้นะคะพยายามให้มีช่องว่างรอบๆรถของตัวเองเพื่อที่จะได้สามารถหลบหลีกเลี่ยงได้ทันหากมีรถคันอื่นเบียดเข้ามาหรือการเบรกกระทันหันข้อห้าค่ะการให้สัญญาณล่วงหน้าหากคุณต้องการที่จะเลี้ยวเปลี่ยนเลนหรือหยุดควรให้สัญญาณแก่รถคันอื่นก่อนเสมอเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะและนั่นคือเทคนิคต่างๆนะคะของการรู้จักการคาดคะเนในการขับรถนะคะที่สำคัญค่ะคุณขับรถทุกครั้งควรที่จะไม่ประมาทนะไม่ไม่ขาดสติด้วยที่สำคัญค่ะนะคะต้องดื่มไม่ขับแล้วก็ตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งในการขับรถแค่ปฏิบัติอย่างนี้นะคะก็ทำให้ทุกท่านนะคะได้มีการขับขี่ที่ปลอดภัยและมีการใช้รถใช้ถนนที่ร่วมกันอย่างปลอดภัยแล้วค่ะและนี่คือความปรารถนาดีจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสสสทุกท่านสามารถติดตามได้นะคะที่ช่องทาง Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและช่องทาง YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้รู้ก่อนปลอดภัยต้องไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ